สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เอาลงมาแล้ว เอาจาน
โอ้ยเออ
เอานี่แล้วกัน
น่ากินมากครับหมายถึงไข่เจียวด้วยนะ
ไปไหนก็ไปไป
อยู่กับพระเอกเรื่องนี้ไม่อดตายแล้วเว้ยตำส้มตำให้กินได้ด้วย
ได้ ขอแค่บอก
เออ หน้าตาดีไหมฮะ
ผมมาหน้าตาดี
ฉันยืน
Yeah.
ป้าเหมียวก็ดูกล้องวงจรปิดสากกระเด้งอยู่ แชทเอาแชท เจ้านู้นครับ เผลอยังสวย Mookda กำลังช็อปออนไลน์อยู่ฮะช็อปช็อป
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。